สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำ วันนี้ เป็นบันทึกนะครับของ พระเดชพระคุณ แม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญนะครับ เนื้อหาของเรื่องนี้ก็คือ แม่ชีฝากข้อคิดนะครับ เรื่องราวเนี่ย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การทำบุญนะครับ แม่ชีได้กล่าวกับโยมท่านหนึ่งนะครับ แม่ชีกล่าวว่า บุญที่ทำแล้วเป็นบุญกุศลมาก คือ บุญที่ทำกับ พระสงฆ์นะครับ โยม ก็กล่าว แย้งมาว่า ถ้าอย่างนี้ คนเราก็จะหัน มาทำบุญกับพระสงฆ์หมด พวกสัตว์ก็จะถูกปล่อยให้อดอยากใช่ไหม เพราะว่าเขาทำบุญกับพระสงฆ์แล้วได้บุญใหญ่ดี แม่ชี ก็เลยกล่าวว่า โยม ขึ้นอยู่กับ กรรมของใคร บางคน ก็ไม่คิดเลยว่าจะทำบุญกับ พระสงฆ์ เพราะว่า มีความเห็นผิด มีคนถามเรื่อยๆว่าผมไม่เคยทำบุญกับพระสงฆ์เลย ไม่เคยกราบด้วย เพราะผมเห็นการปฏิบัติของท่านแล้วไม่ใช่ แม่ชีกล่าวว่า โยมจะไปคิดอย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะโยมไม่ใช่พระ สิ่งที่โยมเห็นก็ไม่ใช่เหมือนกัน ไม่ใช่สิ่งที่โยมคิด บุญของโยมมีแค่ เอาเงิน ที่หามาได้ไปที่สถานที่คนชรา สถานเด็ก พิการซ้ำซ้อนนั่นเป็นบุญของโยมแค่นั้น ที่ยังไม่ถึงเข้าถึงกับเนื้อนาบุญจริงๆ ความจริงเราทำบุญกับขอทาน เอาตังใส่ ดังเป้ง เขาก็จะให้พรเรายาวเหยียดเลยใช่ไหม บาทเดียวให้พรแบบห้าร้อยเลย และถ้าเราทำบุญกับคนไม่มีศีล เขาจะต้องไหว้บุญของเรา แต่ถ้าเราทำบุญกับพระสงฆ์ เราต้องไหว้บุญของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องรู้สึก ในบุญที่เราทำด้วยว่าเราปิติไหม บางทีเงินทองที่ได้มา ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำบุญในเรื่องของพระพุทธศาสนาเหมือนกัน บางคน ก็ จะใช้ไปในทางความรู้เด็ก ซื้อคอมพิวเตอร์ให้เด็กสร้างโรงเรียนเป็นต้น เพราะบุญของเขาจะอยู่แค่เรื่องการศึกษา บางคนก็บุญมหาศาลสร้างศาลาให้พระสงฆ์ปฏิบัติธรรม ให้พระวิปัสสนา บางคนก็ แค่ซื้อเครื่องฟอกไต ซื้อเครื่องมือแพทย์ ก็แล้วแต่ที่มาของเงินเหมือนกัน บุญต่างๆเหล่านั้น ก็จะส่งผลในแต่ละด้าน เช่น สุขภาพดี ปัญญาเลิศเป็นต้น มันก็อยู่ในกระบวนการบุญกริยาสิบอย่าง ส่วนมากแล้ว ให้แล้วให้ไม่ขาด ในเวลาที่เราเป็นผู้ให้ เราจะให้กี่ครั้ง ถ้าติดติดกัน ก็จะเบื่อ ขอความช่วยเหลืออยู่ตลอด ถ้าเราไม่ใช่อริยชน เราก็คงจะยอมรับไม่ได้ มีมือมีเท้าเหมือนกัน ทำไมไม่ทำ มาหากิน ได้แต่ขอขอขอ แต่เขาก็มีบุญที่จะขอนะ มีครั้งหนึ่ง แม่ไปแจกทานที่สนามหลวง คนก็ขออยู่อย่างนั้น ยืนต่อคิว เราก็ เอ๊ะ ทำไมไม่เลิก ทำไมไม่ไปกินเต็นท์อื่นบ้าง เขาก็ตอบมาว่า ก็เลิกแจกสิ จะได้เลิกขอ ถ้ายังแจกอยู่ ก็ยังขออยู่ เออ เอากับโยมสิ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการ พูดถึง ปัจจัยนะครับ ที่ใช้ในการทำบุญ ก็จะส่งผลถึงว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เป็น คตินะครับ เป็นคติให้เราคิดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ